น้ำจิ้มร้านคุณป้าเขาแซ่บมากเลย
อะไรนะ เขาแซบเหรอเขาแซบเหรอ
น้ำจิ้มร้านคุณป้าเขาแซ่บมากเลย
โอ้
โอ้
แบบว่ากัดคำหนึ่งสะเทือนทั้งแท่ง
อันนี้คือไข่ปลาหมึกอุ้ย จะบอกว่าคนมันเยอะทุกคน แต่ใดๆคือไข่ปลาหมึกร้านเนี้ยน่ากินมากอุ้ย
เป็นไง
นุ่มมากเลย
โอ้ย โอ
อืม้ อืม อืม ดีจ้า สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราอยู่กันที่งานปากน้ำพระสมุทรเจดีย์ค่ะทุกคน บอกเลยว่าเรามาวันที่ สิบเอ็ดจุดสิบเอ็ด นะ เกือบจะเป็นวันสุดท้ายเลย เพราะว่าเขาเพิ่งมีโอกาสได้มา แล้ววันนี้คือฝนไม่ตกด้วย ปกติคือดูใน TikTok อะฝนตกทุกวันเลยทุกคน ไปค่ะวันนี้ถือว่าเป็นวันเสาร์คนเยอะแบบเยอะมากๆ เราไปหาของกินกันเลยดีกว่า
ได้เลย
ไปกัน
นี่
ไม่ใช่หมึกกระดองแต่ว่าเป็นหมึกกระดอง โอ้ยนี่ไง
อะไรอะไร
หมึกเป็นตัว อย่างนี้เท่าไหร่คะ สิบห้าบาท
ตัวสิบห้าบาทเท่ากันเลย
ใช่ ทุกคนอันนี้คือปลาหมึก
โอ
นี่ไม้ละสิบห้าบาท
้
ร้านนี้คืออยู่ต้นทางเลยทุกคน ปีที่แล้วที่เขามาก็เจอนะ อืมเอาออกให้หน่อย
ไหนไหนไหนอะไร
อืม น้ำจิ้มร้านคุณป้าเขาแซ่บมากเลย
อะไรนะ เขาแซบเหรอเขาแซบเหรอ
น้ำจิ้มร้านคุณป้าเขาแซ่บมากเลย
โอ้
อืม มันหดเหลือเท่านี้จริงๆเหรอ
ไม่รู้ดิ
หมึกกระดอง นี่มีไข่ย้อยออกมาด้วย
โอ้
จะหยดแล้วขอกินก่อน อืม ไปหาของกินกันต่อดีกว่า วันนี้ถือว่าฝนไม่ตกแล้วคนแบบเยอะมากเลยนะเว้ย เป็นวันเสาร์ด้วยประเด็นน่ะ เขาอยากกินแมลงทอดอ่ะ ได้ไหม ได้ค่ะ ได้ค่ะ
โอ้ยมี เอฟ ซี ขอถ่ายรูป
อะไรนะ หนูลง YouTube ด้วยนะ ได้เลย น้องบอกว่าเอาลง YouTube ด้วยบายบายกล้องหน่อย ไปกินแมลงทอดกัน ดักแด้สามสิบบาท
แมลงทอดอีกแล้วเหรอ
ใช่ ตุชิง นี่ แมลงทอด ไม่ใช่ดิ ดักแด้ ดักแด้คือ number one จริงๆ
สำหรับแกคนเดียวแหละ
อร่อย ไป ไปหาของกินกันต่อ อันนี้น้ำส้ม มันจะเป็นเหมือนกับแก้วไฮโซทุกคนเขาชื่อร้านว่าแก้ว เสียงร้านเขาดังมาก เป็นน้ำผลไม้ปั่นเกล็ดหิมะ อืมเหมือนกับน้ำส้มเกล็ดหิมะที่แบบว่าขายในแก้วอ่ะแต่ว่าอันนี้คือเพิ่มมูลค่าให้มันใช้แก้วน่ารักแล้วก็กลับไปใช้ที่บ้านได้ปิดฝาตรงนี้ นี่เราก็เก็บกลับบ้านได้เลย
ใส่ใส่กระเป๋าใส่กระเป๋า
ใช่เอาใส่กระเป๋ากลับบ้าน
ไหนไหนใส่กระเป๋ามาบเข้าให้ นี่ครับเป็นมันฝรั่งเกี๊ยวทอดกรอบทุกคน
นี่ อันนี้คือยี่สิบห้าบาทถ้าใครแบบว่าอยากจะใส่แก้วก็สามสิบบาทกินง่ายๆ โอ้
แบบว่ากัดคำหนึ่งสะเทือนทั้งแท่ง
ไปหาของกินกันต่อ
ได้ครับผม โอ้โห โอ้นี่เลยทุกคน ร้านดังๆนี่แบบมาหมดเลยอ่ะ King of Food นี่คือแบบเห็นทุกงาน เฮ้ยทำไมอยู่ดีมันมีเสียงกัดมาด้วยวะเฮ้ย
อันนี้เหรอ
เออ
ไข่ปลาหมึกน่ากินมากทุกคน
โอ้นี่เหรอ
อันนี้คือไข่ปลาหมึกอุ้ย จะบอกว่าคนมันเยอะทุกคนเอาจริงอ่ะคนแบบเยอะมากวันนี้วันเสาร์ด้วยแล้วก็แบบว่าฝนไม่ตกอย่างที่บอกแต่ใดๆคือไข่ปลาหมึกร้านเนี้ยน่ากินมาก
โอ
มัน้ขาวมันอวบอย่างนี้เลยนะเว้ย อุ้ย
เป็นไง
นุ่มมากเว้ย
โอ้ย
ลองชิมดูนี่อืม ร้อนๆเลย เหมือนว่าเขาแบบว่าผัดใหม่ๆอ่ะทุกคนไม่แห้งเลย
โอ้ยน้ำจิ้มเด็ดมาก
ต้มอย่างนี้ดีวะไข่ปลาหมึกอ่ะ โอ้ อร่อย
<laughs>
ปะ
ไปหาของกินต่อกันดีกว่าครับผมมาซื้ออะไรอีกเนี่ย
อันนี้เป็นเหมือนกับไก่เขย่าเหรอไก่เขย่าพรเทพ
อ๋อนั่นเหรออุ้ย
อ๋อ
อุ้ย
ขอบคุณค่ะ
เอามาให้กับมือเลย
อันนี้น่าจะเป็นวิงแซบปะคือมันใหญ่มากอะชิ้นเนี้ยสิบบาท อืม
เป็นไง
อร่อยมากลองชิมอันนี้ดู
ไหนไหน
ผงแบบสุดยอดอะ
อืม
เป็นเหมือนอกไก่ปะ
อะไรไม่รู้แต่ไก่นุ่มมาก
ใช่ไหมไก่นุ่มมากขอตะกร้าหน่อยค่ะ ไม่มีมือแล้ว
<laughs>
เอ็นเช่วยถือหน่อยวันนี้เรามากับเพื่อนนะทุกคน
ใช่ งั้นให้เนเน่ตักเลยเนเน่อยากกินอะไรตักเลย
น้ำตาเขาเริ่มไหลพริกเยอะมากเลยเขาเผ็ด
อ๋อลืมไปนะเขาคลุกผงเผ็ดมาเยอะเนาะแต่ว่ารสชาติที่กัดไปครั้งแรกคือมันอร่อยจริงๆนะเว้ย
อืม
เนี่ยยังมีอีกอันนึง
อืม
<laughs>
เผ็ดอยู่นะแต่ว่าแซ่บมากเลยไก่นุ่มทุกคนถ้าใครจะไปเจองานไหนก็มากินได้เลยนะไก่เขย่าพรเทพ
ใช่
เขาบอกเลยว่าไก่มันนุ่มมากเลย อืม
โอ้โห
กรอบนอกนุ่มในไปหาของกินกันต่อหมึกกระตอยขายยังไงคะอันนี้เพื่อนอยากกินหมึกกระตอยแต่ไม่กล้าซื้อ ก็เลยซื้อ
<laughs> โอ้นี่เหรอหมึกกระตอย
ใช่
ว้าวอุ้ย
นี่
โอ
เอ้า
้
เขานึกว่าอันนี้เป็นไม้เขาเลยมาตรงนี้นึกว่าน้องไก่เป็นไม้ เอาเพื่อนหาย
เอาลองชิมลองชิม
นี่ๆลองกินครั้งแรก มันจะมีความเค็มๆหมึกกระตอยอร่อยคือต้องไปกินที่บางแสนเว้ย
โอ้
อืม
เป็นไง
อันนี้ก็อร่อย
ว่า
ร้อนๆ มันๆ เค็มๆ น้ำจิ้มซีฟู้ด เอาสองแก้วค่ะ
อุ้ย
น้ำลูกชกใบเตย เขาบอกว่าหากินยาก แต่ว่าเขาไปที่ไหนเขาก็เจอเลยอะทุกคน
อ่า
ไม่เขาหมายถึงไงว่าแบบเขาไปหามาจากตรงไหนแบบ
ร้านเดียวกันกับที่บางพีไหมเนี่ย
มันก็มีทุกงานอะเนาะ
อ่าไม่รู้เหมือนกัน
อืม
เป็นไง
เป็นน้ำใบเตย แล้วก็มีลูกชกตรงกลางข้างใน แต่ว่าเขาไม่สะดวกที่จะเปิดกินตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปเปิดกินแล้วกันเนาะ
ได้เออ
แต่ว่าน้ำใบเตยอร่อยสดชื่น
อ่า ขอสักสดชื่นหน่อย
สดชื่นมาก
อ่า
เหมาะกับอากาศอย่างนี้มาก แล้วสดชื่นมากเลยอ่ะ ตอนนี้คือเราเดินมาถึงครึ่งงานแล้วทุกคน คือหน้าสถานีตำรวจ แต่บอกเลยว่ามันไม่รู้จะไปทางไหนต่อ
คือแบบว่าเดินมาครึ่งงานคือแบบคนเยอะมันมันเหนื่อยแล้วอะ
แล้วคือตอนนี้คือเรากินเยอะมาก แล้วก็จะกินต่อไป
เออ <laughs>
จนกว่าจะจบงานเลย
ไปอีกสักครึ่งงาน
ปะเราไปดูกันว่าจะมีของกินเยอะแค่ไหน
ร้านนี้คนโคตรเยอะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ กิโลโลสโนบิงซู
ใช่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 คือคนมุงเยอะมาก
เป็นบิงซูเกาหลี นมฮอกไกโด นมชมพู มัทฉะชาเขียวอะไรพวกนั้นเนาะ อาจจะไม่ได้กินนะทุกคน เอาผสมกัน สิบสอง ชิ้นได้ไหมคะ
อ๋อ
อย่างละ หก ชิ้น
อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
เขาเรียกว่าโตเกียวเนยนมหนึบทุกคน เขาเอามา สิบสอง ชิ้น ห้าสิบ บาท ผสมกัน น่ากินมาก เดินผ่านแล้วแบบขอแวะหน่อย เติมน้ำตาลให้กับร่างกาย จะได้มีพลังงานเดินต่อไป
จะได้มีวีนซะก่อน
<laughs> อันนี้คือเขาแถมหรือเปล่า สิบสอง ชิ้นทำไมมันเยอะจัง อืม
เป็นไง
อร่อย กรอบด้วยร้อนๆเลย
เฮ้ยเฮ้ย อุ้ยเสียงกรอบจริง
ใช่ไหม อืม อืม
โอ้แซ่บเลย
ป่ะทุกคน เขาจะเดินกินไปอย่างนี้ทั่วงานเลย <laughs>
ถึงกับต้อง ถึงกับต้องเอียงข้างเข้า
คนเยอะมาก
เยอะจริงๆโอ้
อันนี้ช็อกโกแลตก็อร่อย
ก็ยังมีอารมณ์กินได้นะ
เฮ้ย มีเสานะเดินดีๆ เฮ้ย ห้าสิบบาท
อะไรห้าสิบบาท
อืม แบบนี้ไม่เคลือบน้ำตาลด้วยเขาจะกิน อันนี้องุ่นใส่มัดคัดแบบไม่ต้องเคลือบน้ำตาลทุกคน เขาตามหามานานแล้วอยากให้มีร้านขายอย่างนี้สักอันนึง ปกติอาจจะเจอแต่แบบว่าเคลือบน้ำตาลหรือไม่ก็แบบว่าขายแบบเป็นพวงใหญ่ๆใช่ไหม บางครั้งคือเขาอยากกินแค่เนี้ย อยากกินแค่ห้าสิบบาทอ่ะ
โอ้โห
อืม ลองชิมไหม
ไหน
นุ่มๆเด้งๆ
อืม
ไม่ต้องเคลือบน้ำตาลให้เจ็บฟันด้วยประเด็นอ่ะ <laughs> คุ้มมากปะ
ไปกันต่อ
ไปกันต่อไปกันต่อ
ไปฝ่ามรสุมคน
เดินยังไงก่อน
โน่น เยอะมาก
มาทุกคนตอนนี้คือได้ร้านต่อไปแล้ว อันนี้คือพิซซ่าญี่ปุ่น ไข่ดาวน่ากินมากเลยอ่ะ
โอ้โห
มันดูนุ่มฟูเนาะ นี่ทุกคน
โอ
โอโค้โนมิยากิ
โคตรน่ากินอ่ะ
ใช่ จู้
โอ้
เป็นพิซซ่าญี่ปุ่น อืมที่มันจะเป็นผักกาดใช่ไหมล่ะ กินคู่กับไข่ มันๆ มันก็จะแบบว่านุ่มๆ ร้อน ไป ไปหาของกินต่อ เฮ้ย ได้ที่ยืนแล้วทุกคน
เออ
หน้าอมอนเซ
นี่ไงมันเป็นบทพิสูจน์เลยนะว่าเนี่ยตั้งแต่ซื้อมาคือไม่ได้มีโอกาสได้จอดกินลูกชกเลย
แล้วลูกโชคคือไหลลงมาอยู่ข้างล่างเรียบร้อยแล้ว
มันละลายไงทุกคน
อืม มันจะกรอบๆ แข็งๆหน่อย นุ่มๆ หนึบๆ หนับๆ โอ้ อันใหญ่มาก เพิ่งเคยเห็นอันใหญ่ขนาดนี้ เก็บฟัน เก็บฟัน ถ้าดัดฟันอยู่ในบักเก็ตหลุดเลยนะเนี่ย ไป ไปดูเลยว่าว่าสุดทางมีอะไร
จะได้กลับแล้วจะได้กลับแล้ว เลี้ยวมาแล้วก็มาต่อคิวไข่เต่ารอเลยดีกว่ากำลังทอดอยู่เลยทุกคน
ไข่เต่ามันม่วงกับมันเทศ ซื้อตรงนู้นมากินตรงนี้
โอ้ยังไกล
ใช่ทุกคนคือคนน่ะเยอะมาก อันนี้คือบางร้านเขาก็เริ่มเก็บเหมือนกันนะ หรือว่าเริ่มตั้งก็ไม่รู้เหมือนกัน
โอ
อืม
้
อืมแป้งนุ่มมาก
ว้าว
หมายถึงว่าข้างในอ่ะนุ่มมาก ข้างนอกกรอบ ร้านร้านอะไรนะ ร้านในตั้มเหรอ ตั้มหรืออ้ำ ตั้มหรืออ้ำไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้คือแนะนำทุกคน อืม นี่ไง เขาทอดโอเคเลยนะเว้ย อืม อืม อืมไปะหาของกินกลับบ้านดีกว่า
ได้ครับผม
ค่ะนี่
อ๋ อ
ชิมฟรี
<laughs>
ชิมฟรี แต่ว่ากลืนเสียตังค์นะทุกคน เน่ๆเอากี่โล <laughs> เอาครึ่งโลก็พอ
ต้องใช้คำว่าเอากี่โลด้วยนะ
จริงๆ เน่ๆเนี่ยไปที่ไหนก็กินนะเกาลัดอะรอบนั้นพาไปงานทิ้งกระจาดที่สุพรรณก็ซื้อใช่ไหม เพราะว่าพ่อค้าหล่อ
อ๋อ <laughs>
เผาเพื่อน นี่ทุกคนเกาลัด
โอ
ลูกนี้ใหญ่มากเลยนะ
้
อืม
เป็นไง
อร่อย แต่ว่าไม่ซื้อ
<laughs> ให้
ให้เพื่อนซื้อเราไม่ซื้อ อืม เขาชอบแบบนี้ มันจะนุ่มๆ
โอ
อืม
้
อันเนี้ยอร่อย อันน้อยๆอร่อยมากทุกคน ขอชิมอีก
<laughs>
ชิมจากเน่ๆสามไม้ค่ะ แล้วก็ตับไม้หนึ่ง อันนี้แจ่วแจ่วปลาร้าสด
อ่า
เอาด้วยไหม
เอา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 
เอาด้วยกระปุกหนึ่งค่ะ เอาห่อหนึ่งค่ะ
อ่าตอนนี้เรามา
ซื้อของกินกลับบ้าน หมูทอดกับตับทอด
ว้า
น่ากินมากอ่ะ ไม้ละสิบบาทเอง
เดี๋ยวกลับไปรีวิวที่บ้านแล้วเดี๋ยวพี่ตังจะไปคอมเมนต์ใต้คลิปว่าเป็นยังไง
เดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้ หนึ่งสองสามขึ้นว่าอร่อยมาก
<laughs>
ทุกคนอันนี้ไม้ละสิบบาทเอง
เดินมาอีกไกลโขอยู่นะ
ถ้าใครเจอก็ซื้อแต่ว่างานหมดเขตแล้วนะ เขาขอซื้อได้ไหมเขาอยากกลับไปกินที่บ้าน ขอสี่ไม้นะสี่สิบบาท
ได้เอาไปสู้กับอันที่เหลืออยู่
ใช่ อันนั้นก็คือยังเหลือประมาณสองไม้ แต่ว่าเรากลับไปกินไง กว่าจะกลับถึงบ้านก็เนื้อจะยมพอดี
ยมนี่มันคืออะไร
เป็นภาษาเหนือ แปลว่าเหนื่อย
เหรอ
ล้า
อ๋อ
เมื่อยบ่ไหวแล้ว
อ๋อ
วันนี้ยมมากเลยยมบาล นี่น่ารักมากทุกคนกางเกง เป็นกางเกงนุ่มๆเหมือนในหุ่นนี่ไง ใส่กับเสื้อขอบน่ารักน่ารัก ตัวละหนึ่งร้อยบาท
เอาดิ
เสื้อนี้แล้วก็กลับบ้านเลย หันไปดูพี่ตังก่อนพี่ตังทำอะไรอยู่ พี่ตังกำลังซอยแหลกเลยระหว่างที่เขากำลังเลือกของ เอาตัวหนึ่งค่ะ หนึ่งร้อยบาทปาทุกคนถ้าใครจะมาก็คือปีหน้ามาได้เลยนะ แต่ว่าเขาแนะนำว่าให้มา บี ที เอส แล้วก็ขอบ่นเรื่องหนึ่งที่จอดรถคือราคาแพงมาก ที่จอดรถรถยนต์เราอะได้ถูกหน่อย แปดสิบบาท
อ่า
แต่ว่าราคา standard ของที่นี่คือ หนึ่งร้อย ก็เป็นอย่างนี้ทุกปีนะ ปีที่แล้วมาก็ หนึ่งร้อย บาท จอดบนฟุตบาท ก็อยากให้ทุกคนมากันด้วยมอเตอร์ไซค์หรือไม่ก็ บี ที เอส ก็ได้ คนเยอะหน่อยแต่ว่าไม่เสียตังค์เรื่องแบบที่จอดรถราคาแพงเนาะ
อ่า
ไปค่ะทุกคนก็ขอตัวกลับบ้านก่อนละกันนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ได้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
โคตรเร็ว
เร็ว ไม่ไหวแล้วอ่ะ <laughs> ไปแล้วนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ